พี่น้องป้องปายจ๋า ตอนนี้นางอยู่ป่าจ้า โดยสวัสดีเจ้าค่ะ มาหาเห็ดกับนางซื่นพี่น้อง เห็ดปวกออกเขาว่า ย่างเข้ามาแล้วก็ได้กลิ่นนะ หวยหวยอยู่ ได้กลิ่นหอมหวนๆอยู่พี่น้องเอ้ย กลิ่นหอมเห็ดปวก เก็บปาก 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 เขาสิได้ยิน แต่ว่านางซื่นจะไปอยู่เจใดค่ะ มาเก็บเห็ดปวกพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้า เห็นอยู่เห็ดปวก ซุมเจ้าเห็นอยู่ ดอกน้อยๆ พี่น้อง นี่ บานอยู่ใต้ดินพี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้น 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 พี่ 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 พี่น้อง พี่ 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 บานหมดแล้ว โอ้ย บานหมดแล้ว ถ่ายเลาะๆก่อนเด้อพี่น้อง จั่งสิเก็บจ้ะ จั่งสิเก็บ โอ้ย มันเฒ่าแล้วพี่น้อง โอ้ย มันบานอยู่ใต้ดินพู้นพี่น้อง ใต้ดินพู้น โอ้ย บานอยู่ใต้ดินพู้น พู้น พู้น บาน บาน แรงแหงงอไปแล้ว พี่ พี่น้อง มันบานอยู่ใต้ดินหมดแล้ว โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ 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 เต็มหัวโพนพู้นพี่น้อง พี่ พี่ ไหลมาพี่จ้า พี่ ซื่น เก็บมาพี่ มาพี่ โอ้ย ตายแล้ว มันบานจนเบิดแล้ว บาน อันนี้ยังงามอยู่จ้ะ ยังงามอยู่ นี่ค่ะ ตัวนี้ยังงามอยู่ นางซื่นจะไปใส่ค่ะ ดอกน้อยๆ พี่น้องเอ้ย นี่ มันจะกระแดงแล้ว มันบานแล้ว ยา เออ นางแล่นมาเลยพี่น้อง โอ้ย บานเบิดเลยพี่น้อง ป้องปายเอ้ย ดอกน้อย ดอกดี ดอก มันเหี่ยวแล้ว นี่ นี่ เต็มหัวโพนอยู่อีนี่ ฮะ พุ่น พุ่น ทั้งพุ่น ทั้งพุ่น ทั้งพุ่น
เราเห็นเห็ด เรามา
ดวงฉันนะคะวันนี้ โอ้
กระเทยบ่มาน แสดงว่าเป็น
ฉันมาแล้วฉันย่างเข้ามาเพราะว่ากลิ่นหอมหอมได เออย่างเข้ามาได้กลิ่นหอมหอม เลี้ยวเข้ามาเพราะว่า นี่ ตอนแรกนะเห็นตัวนี้ก่อนนี่
แสดงว่า
มันบานแล้ว
ดวงสวรรค์จ้าที่มัน
มันบานแล้วพี่น้องเอ้ย
ดวงกระเทย โอ้ย ดอกเห็ด ทั้งเฒ่าทั้งเหี่ยว
มันบานแล้ว เมื่อวานนี้ยังจุ่มนี่นะ พอเลยจ้ะ เก็บเห็ดปวกเด้อ
มีคนเลี้ยงงัวเด้อ
ฮะ
มีแต่บ้านอันนะ เลี้ยงงัวแถว
บ้านละโมงบ่
เออ เขาจะถือข้าวมากิน
บ่ต้องจิ้มต้องหยังดอก มันขี้คร้านเอาไปล้าง
เหี่ยวบ่ละจ้า
เหี่ยวนี่ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้า <laughs> ดอกเห็ดกะ โอ้ย มันบานมันเหี่ยวก็บ่เอา มันให้มันเป็นฝุ่นอยู่นี่ ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่นะคะ
นี่เห็นว่าสิบ่ได้เก็บเห็ด
พุ่น มันลามออกอ้อมไปทางพุ้น กูเปิด กูถ่ายอ้อมเรียบร้อยแล้ว
ดอกน้อยๆ เนาะ นี่เฮาเก็บไปแล้วนะ เหง้านั่นใด นั่นเหง้าเหมือนเอนะ
แต่ก็มันออกฮอดพุ้นประจักษ์
นะ มันก็เล็กดู ไม่ใช่มันก็ใหญ่ใหญ่
เอาดินแข็งกระจิ้ม
คนบ่ได้หาได้นี่กระสันนะ เขาเห็นแล้ว
พวกเลี้ยงงัวเขาก็คือสิบ่ได้เห็น โอ้ย ได้แต่ดอกมันห่ามเอ้ย หยาบ โอ้ย จะบ่มีมือกล้องเด้ เอามาตั้งนะอีนี่ เอามา
เอา กดเอา
เห็ดปวกกะโอ้ย บานละจ้า บานอยู่ใต้ดินพุ้นละค่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ตัวนี้มันบานก็บ่ได้เอานะคะ
อย่าเว้าให้ลาวเด้อ บัดนี้เว้าลาวบ่หมาน เว้าใหม่แล้วบัดนี้
เห็ดบ่ออกก็ได้ สิมาโทษกระเทยเนาะพี่น้องป้องปาย
ไปแต่เทื่อมีแต่ว่ากระเทยบ่หมานเนี่ย โอ้ย กระบาบกระดอกเห็ดดิ มาตอนเที่ยงกับมาตอนเที่ยงนี่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
จะไปจิ้มเอาอิหยังมันคะ มันดินกระแด้ง
เศร้าตกแต่เฮิงเลยเนาะ เป็นทิศ
มันดินกระแด้งก็เลยต้องจิ้มเอานะคะ มันดึงออกมาบ่ได้ค่ะ
เห็ดจ้า เห็ด เห็ดปวกขาวดอกจ้า เห็ดปวกขาวดอก เห็ดปวกสุก
น้อย
มื้ออื่นเขาซื้อสิบ่ได้มาแต่ดึกอีกเด้อ เพราะว่าอยู่บ้านห้วยม่วงไปเลยจ้าพี่น้อง มื้อเช้านี่ไปกับบ่าวต้น แต่ว่าบ่ได้พ้อดอกเลย บ่ได้ลงคลิป
บ่ได้ว่าสิมา แน่นพี่น้อง ดอกน้อยๆ หนึ่งจ้านี่ เก็บเห็ดปวกจ้า ญาติชาวบ้านบ่ฮู้ นี่พี่น้องเอ้ย
เสียดายเด้ เฒ่าแล้ว
คุณพ่อกะเฒ่า จนเหี่ยวหมอดหยอดแล้ว คนหากะเฒ่า ป้าเจ๋งนะ
เห็ดปวกมื้อนี้ อัน มันสิอยู่ในสองช่องเด้อพี่น้อง
โอ้ย เอาไว้
ช่องอมรินทร์กับช่องโหนกระสือจ้ะ
เอาไว้ให้มันออกปีหน้าอีกก่อน มันแห้งกระแห้ง มันเหี่ยวพี่น้องเอ้ย มันเหี่ยว ตัวมันเหี่ยวหลายก็บ่เอานะคะ ตัวมันเฒ่าหลายก็ได้
พี่น้อง เบิ่งว่ามันอยู่ในพื้นใบตองอะ มันอันนั้นเนาะ มันใบตองนางขึ้นมาบ่ได้
ทั้งโซนทั้งผูก
มันอยู่พื้นใบตองขึ้นมาบ่ได้ก็เลย
อันนี้สิ ก็บ่เพาะช่วงจุ่มๆ จุ่มๆ ก็สิบ่เห็นมันนั่นแหละ มันดำ
บ่เห็นมันอยู่พื้นใบตอง
เนาะ อันนี้ก็มันยังก็บานเลย
ขนาดบานก็ยังบ่วิดใบตอง
บานยังบานอยู่ในขี้ดินเลย คันกำลังถือกรุ๊บนะ โอ้ย มันก็สิพกอันนั้นอยู่เนาะ คือสิเก็บม่วนดิ โอ้ คันดึงอันขามันก็ขึ้นมาจนเบิด เพลิง
คลิปนี้อาจสิเก็บบ่ม่วนเด้อพี่น้อง เพราะว่าเก็บมือเดียวจ้า
อาโกย เฒ่าทะลุเอ้ย ที่จริงมันก็ทันได้เฒ่าได้นี่ มันหักเหี่ยว มันเหี่ยว จุก็อยากตัดขามันดิ ดึงขึ้นมาแล้วไล่ขึ้นมาจนเบิดขาพุ่นก็ได้ เล็บคดียิกกับเล็บก็บ่มี มันผัดหยาบ เบิ่งแน่นี่นะ ไปแช่น้ำมันก็ซื่นหัวจัก ถือมีดมาก็บ่ได้ตัดขามันซ้ำ มันถือมือเดียว โอ้ย บ่เอาดอก นี่นี่นะ นี่ มันบานอยู่ใต้ขี้ดินพู้น
มันบานอยู่ใต้ขี้ดิน ใบตองนะ มันเน่า นี่แม่นี่พี่น้องเอ้ย แต่เสียดายเนาะ เหี่ยวเบิด
ขากันยาวยาว
มื้อวานนี่เห็ดหยังวะ มื้อวานเพิ่นบ่พากันอยากมา
เบิ่งแน่นี่นะ อีอันนี้ ผู้พี่น้องโอ้ย หยัง โอ้ย อันนี้ก็จะมาเก็บมีเบิดนี่ บ่เหี่ยวคือทั้งพี่บ่ เบิ่งแน่น่ะ แถวมื้อนี้นะ โอ้ โอ้ย ดอกแคมันก็เอาจ้ะ อีห่าลืมหดหมวกนี่ หมวกเบา โอ้ย โอ้ย มือสะมันน่ะ มันอยู่ใต้ใบตองพุ้น ดอกน้อยดอกดี มันออกแต่เมื่อวานนี่เฮ้ย หวานตะมุ ตัวใดมันเฒ่าแฮงก็บ่เอานะคะ ตัวมันบานแฮงก็บ่เอานะคะ เห็ดปวกน้อยมันก็น้อยส่ำนี้ได้พี่น้อง สิไปเอาใหญ่ส่ำใดคะ มันโพดเด้พี่น้อง โอ้ย โอ้ อีเชิญ มันกระดอกกระเดี้ยพี่น้องป้องป่าย เออ มันเน่าแล้ว ป๊าด ผู้ มันบานไปเลย มันเฒ่าแล้วพี่น้อง เป็นปู่เป็นย่าปีหน้าจ้า เอาแต่ตัวเอาได้จ้า อันนี้มันบาน ถ้ามื้อเช้านี่ก็สิยังงามอยู่นี่นะ แต่มันจูบนี่คือสิบ่เห็นนะ ขนาดมันบานนี่ยังซ้ำนี่ มันออกแต่พูนมาพี่น้อง พูน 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 บานแล้วก็เอาจ้ะ ต้มกินน้ำโหบมัน โอ้ย แมงวันนี่ กูฆ่ามึงได้ มาตอมหน้าตอมหลังตอมหน้ากู บ่แม่นขี้เด้อ เฮ็ดแฮงบ่ได้จ้า อันนี้บ่เอาดอกนี่นะ ไว้ให้มันเกิดปีหน้า ผู้อยู่ในบ่ โห เห็นบ่พี่น้องป้องปาย ตัวมันแดงก็บ่เอานะคะ เอาส่ำใดส่ำหนึ่ง เฮ็ดแฮงบ่ได้
แม่นเบิดทางในพี่น้อง
เฮ็ดแฮงบ่ได้ มันเฒ่า มึงเปิดกล้องไว้บ่ อ่ะ กลัวเห็นแต่หลังงมๆ เสเขาเบิ่งอีหยัง ให้เบิ่งหลังบ่ โอ้ย เฒ่าบ่ละ เอามือจกเข้าไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้อีกชู เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
เห็นบ่พี่น้อง เห็นสิ
ป๊าด คันมันถืกกุบนี่ ซ้ำเฮาสิเก็บม่วนได้นี่นะ อันนี้มันบาน อันนี้มันบาน
บานแต่คันบานงามคือมือคือกัน มันพัดบานเฒ่า
บานเฒ่าแหละ
บ่เป็นหยังเนาะ ใครแต่ได้
เฒ่า ตัวมันเฒ่าแฮงก็บ่
เฮาน่ะตอนเก็บเหง้าทำอิฐน่ะเฒ่าแฮง นี่บ่อนมันดินซุ่มนี่มันก็บ่เฒ่านี่
คันโจมก็สิบ่เห็นได้แบบนี้ เบิ่งแน่น่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ผู้ป้า มันเฒ่า เบิ่งแน่นี่ อีนี่ มึงเชื่อเอาดู
แม่นเบิดเลยค่ะ โอ้ย ป้า เป็นซ้อนๆ อยู่เนาะ
โธ่ จุ่มแล้วบ่สะบ่เห็นเลยนี่
บ่เห็น โอ้ย โอ้ย พี่ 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 เอาบ่ได้ดอกนี่ คือมุนไปเลย
มันเละไปเลย มาพ้อยามเพิ่นเฒ่าๆ พี่น้อง โอ้ย มันออกเบิดทั่วเวิ้งอันนี้พี่น้องเอ้ย ฮอดผู้ เขาก็กำลังถือกบเก็บม่วนด้วย มันบานแหละ จุมันสิโรยลาแหละ มีดเหี้ยใส่ได้บัดนี้
เจ้าขวบมาหว่างใด
ขวบมันก็ย่างเข้ามานี่
นั่นหว่างนะก็เคยเก็บมาเก็บไปอีกนะ
ป๊าด พี่ อีชืด พี่น้อง ป๊าด มันออกหวานนี่ เบิ่งนี่นะ นี่ พี่ พี่ นี่นะ นี่ เห็ด ก็ให้มันเฒ่าเลย โอ้ หาเลาะเบิ่งเห็ดเฒ่า โอ้ย มาช้าเกินไป ได้แต่เบิ่งเห็ด โอ้ย ชื่นแท้นี่นะ พี่น้อง มันเฒ่า มาซะ เบิ่งนี่ มึงเบิ่งนี่ หล่น มันสิว่าพี่น้อง กูลักออกอยู่ป่าก็ยังมาซาวหากู กูดอกน้อยๆ ก็สิเห็นมั่งสิว่า พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ปลูกกระต่าก็ด้วยจ้ะ พ้ออีกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้า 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 เห็นบ่ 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 เห็นบ่